สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้เราอยู่แถวนครชัยศรี
นครปฐมนะคะ เรามาทำไมเอ่ย
นคร เรามาไหว้พระราหูที่
ที่วัดศรีสะทองนะคะ
ที่เรามาไหว้พระราหู เพราะว่าเราเชื่อว่าพระราหูจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลง มีการพ้นเคราะห์ มีโชคลาภเกิดขึ้น ให้การงานเจริญก้าวหน้า ตามตำนานอย่างด่วนคือพระราหูเป็นอสูร และปลอมตัวเป็นเทวดาแอบไปดื่มน้ำอมฤต และพระอาทิตย์และพระจันทร์เห็นก็ไปฟ้องพระนารายณ์ ทำให้พระนารายณ์ขว้างจักรตัดพระราหูขาดเป็นสองท่อน พระราหูตัวท่อนบนจะเป็นเหมือนยักษ์ แต่ตัวท่อนล่างไม่มี เขาก็ขดเป็นเหมือนตัวพญานาคขดกัน พระราหูดื่มน้ำอมฤตไปแล้วครึ่งหนึ่งก็เลยไม่ตายและกลายเป็นเทพอมตะ และพระราหูก็โกรธพระอาทิตย์และพระจันทร์ที่ไปฟ้องพระนารายณ์ ก็มีเวลาเมื่อไหร่ก็จะไปอมพระอาทิตย์และพระจันทร์ก็เกิดเป็นราหูอมจันทร์ คราวนี้ความเชื่อของคนต้องการใช้แสงอาทิตย์แสงจันทร์ เวลาพระราหูอมจันทร์ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นก็ต้องไปตีเกาะเคาะไม้เพื่อให้พระราหูเนี่ยคายพระจันทร์ออกมา คายพระอาทิตย์ออกมา แล้วพระราหูเนี่ยก็เป็นเทพแห่งโหราศาสตร์ เป็นเทพเป็นเทวดานพเคราะห์องค์หนึ่ง สัญลักษณ์แห่งความมืดและความเปลี่ยนแปลง พระราหูดังนั้นจะเกิดให้ ความดีความชอบหรือภัยพิบัติก็ได้ ท่านใดจะมาบูชาพระราหูจะต้องมีของดำ8อย่าง
ตรงนี้ก็จะเป็นเซตของไหว้นะคะ ที่เราสามารถบูชาได้ที่นะคะ ก็จะมีสีดำนะคะ กาแฟดำนะคะ ขนมเปียกปูนเฉาก๊วยถั่วดำข้าวเหนียวดำไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ซุปไก่สก๊อตนะคะ อะไรที่เป็นของดำค่ะ
เวลาเพื่อนพูดอะไรดำๆเนี่ยไกด์เทนจะสะดุ้งตลอดเลยนะคะ เพราะว่าทุกอย่างของไกด์เทนก็คือขาวไปหมดที่เหลืออยู่บนตัวนี่ก็คือดำค่ะ แต่ใจไม่ดำนะคะทุกท่านอะตือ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 หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำ ดำตามแม่ แม่พาดำ การสวดพระราหูแบบย่อก็จะมีง่ายๆคือคาถาคะพุทธปันทูธรรมวคะ ท่องคาถาสวด12จบ แล้วก็หลังจากนั้นให้นึกถึงชื่อนามสกุลและอธิษฐานขอให้พระราหูคุ้มครองให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ พบเจอแต่สิ่งดีๆและขอโชคลาภความสำเร็จตามปรารถนา แต่ก่อนอื่นเลยนะ ต้องตั้งนะโม3จบก่อนเริ่มสวดใดๆก็ตาม แต่บทสวดก็มีอย่างยาวเหมือนกันนะ แต่เอาง่ายๆก็พอนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคะพุทธปันทูธรรมวะคะแล้วก็สวดไป12จบหลังจากนั้นกล่าวคำอธิษฐานแทนชื่อตัวเราเองและพูดขึ้นว่าขอข้าพเจ้าขออธิบัชาบารมีพระราหูเทวาโปรดคุ้มครองดวงชะตาของข้าพเจ้าและครอบครัวให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆขอให้การย้ายราศีของพระราหูในครั้งนี้ส่งผลให้ข้าพเจ้าพบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้ามีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงคิดสิ่งใดที่ดีที่ชอบขอให้สมปรารถนาโชคลาภเงินทองไหลมาเทมายิ่งยิ่งขึ้นไปเทิ ญ หลังจากนั้นก็มีคาถาลาของไหว้ด้วยนะ ก่อนรับประทานของไหว้เช่นของดำ8อย่างที่ท่อง ให้ท่องคาถาคะพุทธปันทูธรรมวะคะอีกครั้งเพื่อความเป็นสิริมงคล